สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการมาอัปเดตข่าวสารค่ะ ว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งในช่วงของดิฉันก็เป็นช่วงของข่าวอัปเดตประจำสัปดาห์ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันมีข่าวมาฝากมากมายเลยทีเดียวค่ะ ในข่าวแรกนะคะก็เป็นข่าวของภาควิชาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งได้จัดการประชุมวิชาการวิศวกรรมโยธาแห่งชาติครั้งที่ สิบหก ขึ้นนะคะ ภายใต้หัวข้อวิศวกรรมโยธากับการเผชิญวิกฤตปัญหาโรคค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ณ โรงแรมเดอะไซน์พัทยาค่ะ ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ในช่วงพิธีเปิดค่ะ เราได้รับเกียรติจากพณท่านพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ องคมนตรีนะคะ มาเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ ซึ่งในกิจกรรมของงานในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะมีการเสวนาแล้วนะคะ ก็ยังมีการจัดการประชุมกลุ่มย่อยนะคะ ซึ่งเราแบ่งห้องประชุมออกเป็นอีก เจ็ดถึงแปด ห้องนะคะค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะได้มีการจัดงานเปิดตัวโครงการ
ท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิง นภาภรณ์บานชื่นขึ้นกล่าวเพื่อเป็นเกียรติในการ
Thailand Healthcare Cluster และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือเพื่อการพัฒนารหัสมาตรฐานยาและเวชภัณฑ์ในโซ่อุปทานสาธารณสุขสำหรับประเทศไทยค่ะ
รับรอง สาย การบริการ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงนภาธรบานชื่น รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย mahidol ค่ะเป็นผู้กล่าวเปิดงานนะคะ
ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันรับรอง
และในการลงนาม
และพัฒนาคุณภาพโรงเรียน
ครั้งนี้ค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ค่ะ ร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วยค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะ ได้มีโครงการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ หลักสูตรปริญญาโทค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ ซึ่งในการประถมนิเทศในครั้งนี้นะคะ เรามีนักศึกษาร่วมด้วยประมาณ สี่สิบ กว่าคนนะคะ ซึ่งในการในการจัดประชุมในครั้งนี้ เราได้จัดที่ห้องประชุม อาร์ หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ ก็เพื่อเป็นการแนะแนวการศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษา และให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะ และยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ ของนักศึกษาแล้วก็ผู้ทำงานวิจัยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษาและคณาจารย์ค่ะ ในการอบรมนะคะ บรรยากาศของการประถมนิเทศในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบเป็นกันเองค่ะค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวงานบุญงานกุศลค่ะ ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ สำหรับงานกีฬา ห้า ประเภท ห้า อย่างนะคะ ที่เราได้ร่วมกันทำบุญนะคะ เพื่อเอ่อเป็นค่าสมัครในการเล่นกีฬาเปตอง แล้วก็แบดมินตันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้นำเอ่อเงินที่ได้ทั้งหมดนะคะ ไป ถวายเป็นผ้าป่าณวัดนามกุยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคณะของเรานะคะก็ได้มีบุคลากรและก็อาจารย์ค่ะ เป็นตัวแทนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะจำนวนเงินในการทำบุญในครั้งนี้นะคะจำนวน แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะค่ะแล้วในช่วงต่อไปนะคะ ก็เป็นช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับกาเฟ่นะคะว่าเขามีข่าวอะไรมาฝากบ้างค่ะ
ค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ดิฉันก็มีข่าวเก็บตกอีกหนึ่งข่าวนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ท่านคณบดีนะคะ จากบัณฑิตวิทยาลัย University of Glasgow สหราชอาณาจักร และทีมงานนะคะก็
No, it's a pleasure. It's a pleasure.
มาเยี่ยมชมคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
And we, we
โดยครั้งนี้นะคะอาจารย์
And that's
ดรทัชชะจุลชาติก็ได้ให้
National College. It's a nice restaurant.
ให้การต้อนรับนะคะพร้อมกับ
The Division of Biomedical Engineering,
ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ค่ะ
and and to put the division in.
หลังจากนั้น ทางภาควิชานะ คะก็ได้นำคณะผู้มาเยือนนะคะ เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการนะคะของทางภาควิชา ก็นับเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัย mahidol นะคะ กับ University of Glasgow ก็จะได้มีการร่วมมือและก็ลงนามในบันทึกความร่วมมือกันในเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ดิฉันก็มีข่าวมาฝากหลากหลายข่าวกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มด้วยข่าวแรกนะคะ ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกชพคนะคะ ก็ขอให้รีบสมัครกันนะคะ เนื่องจากทางสำนักงานชพคนะคะ ก็ได้เปิดรับสมัครสมาชิกนะคะ เป็นกรณีพิเศษนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีสำนักงานชพคค่ะ โดยท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หน่วยสวัสดิการค่ะ โทรศัพท์ หกศูนย์หกเจ็ด ค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะ ด้วยข่าวฝากจากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ทางภาควิชาจะจัดการอบรมเผยเผยแพร่ความรู้เบื้องต้นของงานนิติวิทยาดิจิทัลนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ และวันที่ สองถึงสาม มิถุนายนนี้ค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถสมัครและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทางภาควิชาค่ะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ และขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่นะคะ ที่จะมาร่วมเรียนนะคะ อยู่ในรั้วคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะ โดยทางคณะของเรานะคะ ก็จะจัดงานประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ขึ้นในวันที่ สาม มิถุนายนนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นข่าวฝากจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ โดยทางมหาวิทยาลัยจัดโครงการ mu Smart ขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการสร้างเสริมสุขภาวะประชาคม mahidol งานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ ณ สถาบันวิจัยภาษามหาวิทยาลัย mahidol ค่ะ
ค่ะและข่าวพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เป็นข่าวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เฉพาะชาววิศวะเท่านั้นนะคะ ข่าวนี้ยังเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วก็ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ นั่นก็คือการที่เราจะออกไปใช้สิทธิ์นะคะ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะท่านใดนะคะที่จะต้องเอ่อเตรียมตัวไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า ก็ขอให้ศึกษาแล้วก็ดูรายละเอียดและวันเวลาให้ถูกต้องนะคะ เพื่อเราจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นประชาชนชาวไทยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวอัปเดต ข่าวประชาสัมพันธ์ หรือแม้แต่ช่วงของข่าวพิเศษนะคะ ทีมงานสื่อสารองค์กรค่ะ งามจิตไหนทุกข์ดิฉันสลันรัตน์ยาอัมพันธ์แล้วก็ทีมงานสื่อสารองค์กรต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ